สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีค่ะ วันนี้พาสาวน้อยไปสวนสาธารณะไปกันสองคนแม่ลูก อากาศ 28 องศาพี่น้องค่ะร้อนมากร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่ร้อนที่สุดใน UK วันที่ร้อนที่สุดในอังกฤษ เราอยู่บ้านไม่ได้นะคะเพราะว่าอากาศร้อนมาก ก็หากิจกรรมทำค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่สวนสาธารณะ ไหนหนูเอาอะไรไปเอามาให้แม่ดู เราห่อน้ำไปกรอกน้ำเอาถือขึ้นมา ห่อน้ำใส่น้ำแข็ง เอาไปดื่ม
You're carrying it.
เอาน้ำกับน้ำแข็งกรอกน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าสาวน้อยนัดเจอกันกับเพื่อนที่สวนสาธารณะ เราก็จะไปเจอกันก่อนที่จะถึงสวนสาธารณะสาวน้อยก็จะโทรให้เพื่อนออกมา เพื่อนก็จะมาคอยอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็จะเจอกันก่อน นี่แหละค่ะ ลูกสาวก็กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแม่ก็ต้อง entertain แต่ก็ไม่กล้าปล่อยให้ลูก ไปสวนสาธารณะคนเดียว เพราะว่าลูกกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นอ่ะ come on ข้ามถนนดูรถด้วย ก็ต้องไปเป็นเพื่อนนาง นางก็นัดเจอกันกับเพื่อน แต่ก็ไม่ปล่อยให้นางไปกับเพื่อนสองคน ก็ต้องมีผู้ปกครองไปด้วย เราก็กันไว้ดีกว่าแก้เนาะเพื่อนๆคะเผื่อเกิดภัยอันตรายใด ๆ ขึ้นมา ก็คือที่อังกฤษมีภัยอันตรายรอบด้าน ถึงว่าจะเป็นเมืองบ้านเมืองที่พัฒนาแล้วแต่คนที่มาอยู่ที่นี่หลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติมาก เราก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้ว่า หากเกิดอันตรายภัยอะไรเกิดขึ้นมากับลูกของเรา เราจะไม่มาเสียใจทีหลังระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปพักนะคะ ก็คือตอนนี้แดดบด
Mommy,
แดด โอเค แดดบดแล้ว วันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดในประเทศอังกฤษร้อนมากออกข่าวกรมอุตุออกข่าวเป็นวันที่ร้อนที่สุดอากาศเมื่อเช้าเตือนภัยออกมา 28 องศาก็ร้อนสมชื่อ ร้อนมากจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ถึงหน้าหนาวก็หนาวถึงหน้าร้อนก็ร้อน นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของวันนี้ โอเค ข้ามถนน quick quick ก็เอาหมวกของคุณพ่อมาใส่ ยืมหมวกคุณพ่อมาใส่ เพราะว่าแม่สมศรีไม่มีหมวกกันแดดนะคะ หลังจากที่โทรนัดกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนนางก็จะออกมาคอย ตอนนี้นางเดินนำหน้าแม่ไปแล้วนะคะ แม่ก็เดินคุมเชิง นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกกำลังเข้าสู่วัยรุ่น เราก็ไม่อยากจะปล่อยให้ลูกเผชิญภัยอันตรายคนเดียวเนาะ คือลูกอยากออกจะไปเล่น แล้วแม่ก็ไม่ว่า แต่แม่ก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะปล่อยให้เขาไปคนเดียวกับเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวแม่สมศรียังไม่ 11 ปีนะคะเพื่อนๆค่ะ เหลืออีก 5 อาทิตย์นางก็จะจบชั้นประถม และเดือนกันยานี้ นางก็จะขึ้น high school แล้ว ตอนนี้โทรหาเพื่อนเรียบร้อย แล้วก็มาลุ้นว่าเพื่อนจะออกมาหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินไประหว่างทางที่นี่แหละค่ะ ระหว่างทางที่แม่สมศรีไปที่สวนสาธารณะค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะผ่านหมู่บ้าน ผ่านเขตชุมชน แต่ว่า park ก็ไม่ไกลจากบ้านแม่สมศรีนะคะ เดินประมาณ 5 นาทีก็ถึง park แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกสาวก็โทรคุยโทรนัดกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว นัดเจอกันก่อนที่จะเข้าสวนสาธารณะ ก็มาลุ้นมาดูว่าเพื่อนจะออกมาหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ห้อง ไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันเนาะ อยู่ชั้นเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่าก็เป็นเพื่อนสนิทที่เดินกลับบ้านมาด้วยกันทุกวัน เวลาพักเบรกช่วงทานอาหารก็จะเล่นด้วยกัน นางก็คุยให้ฟัง แต่ว่าการที่จะไปโรงเรียน high school เดือนกันยานี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเดียวกันนะคะ พ่อแม่ของเพื่อนนาง ของเพื่อนน้องซาร่าก็ apply ก็คือสมัครให้อีกโรงเรียนหนึ่งคนละโรงเรียนกับน้องซาร่าค่ะ ตอนนี้มานั่งแล้วนะคะเพื่อนๆคะ นั่งรอให้เพื่อนสาวน้อยออกมา นั่งอยู่หน้าสวนสาธารณะ นั่งอยู่หน้าทางเข้าก็ข้างถนนนิดนึงก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็จะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเสียงดังนิดนึงนี่แหละค่ะ ชีวิตเรียวๆเลยนะคะ นี่ลูกสาวแม่สมศรีมองเห็นแต่ผมนางไปยืนแอบร่ม คุยกับเพื่อนนางรอให้เพื่อนนางออกมา ก็คือสาวน้อยนางจะตื่นเต้นมาก เพราะว่าแม่สมศรีปล่อยให้ลูกชายไปเล่นที่สวนสาธารณะคือเพื่อเด็กผู้ชายเนาะเขาออกไปเล่นคนเดียวได้ แต่ว่าลูกสาวแม่สมศรียังไม่กล้าปล่อย เพราะเขาเด็กเกินนะคะ ตอนนี้ยังไม่ 11 ขวบเขาเด็กเกินไป นี่ค่ะ ก็ไปยืนคอยให้เพื่อนออกมา จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศที่อยู่หน้าสวนสาธารณะเลยนะคะ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา ก็เห็นมีวันนี้ก็คือแบบว่าอากาศจะร้อนมาก อากาศจะดีมาก ผู้คนออกมาปิกนิก มาที่สวนสาธารณะกันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นรถจอดก็คือเพียบเลยนะคะ ออกมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ นี่แหละค่ะชีวิต real ๆของคนอังกฤษถ้าช่วงไหนช่วงซัมเมอร์ที่มีแดดดีผู้คนก็จะรวมตัวกันก็คือพากันออกมาพักผ่อนหย่อนใจ มาอาบแดดอะไรก็อย่างนี้นะคะ มาอาบแดดก็ว่ากันไปที่สวนสาธารณะก็พาลูก ใครมีลูกมีหลานก็พามาเล่นที่สนามเด็กเล่นที่เขาปล่อยมีที่สำหรับให้เด็กเล่นเนาะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีที่พาสาวน้อยมาที่สวนสาธารณะในวันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูก็คือตอนนี้นั่งคอยเพื่อนของลูกสาวที่นัดกันไว้โทรไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะออกมาจากบ้านก็โทรเรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนนางก็จะช้านิดนึง เรามาถึงก่อนเวลาตอนนี้ก็มานั่งคอยไปค่ะ ลูกอยู่อีกมุมหนึ่งแม่อยู่อีกมุมหนึ่งซึ่งก็มองดูความ <laughs> มองดูเขาอยู่ไกลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะติดกับถนนใหญ่ติดกับถนนเมนหลักเลยนะคะ park แห่งนี้ที่แม่สมศรีมานั่งอยู่ก็คือเป็นสวนสาธารณะประจำ area ประจำหมู่บ้านที่แม่สมศรีอยู่ก็คือใหญ่มากนะคะเพื่อนๆค่ะ park แห่งนี้บอกเลยว่า100 กว่าไร่หรือว่า200ไร่ก็ว่าได้ก็คือใหญ่มากจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะใหญ่มาก ก็คือเป็นสวนสาธารณะที่มีมานานแล้ว ในคำบอกเล่าที่แฟนของแม่สมศรีพูดให้ฟังเนาะก็คือแต่ก่อนจะเป็นบ้านของคนรวย เป็นบ้านมหาเศรษฐีจริงๆค่ะ พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเขาก็บริจาคพื้นที่พื้นดินให้รัฐบาลให้ในส่วนของรัฐบาล เปิดในการใช้สอยก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีอาจจะมีข้อมูลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในส่วนที่แม่สมศรีได้รับรู้ข่าวสารมานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะระหว่างทางที่มานั่งคอยรอเพื่อนลูกสาวที่จะมาเจอกันก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน นี่แหละค่ะมาให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นกัน ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดแม่สมศรีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีมือเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะอีกมือหนึ่งถือขากล้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ